รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ GMG Television การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ลืมตาได้เลย
แต่ตัวต้องสูงไว้นะคะ ต้องทุกอย่างต้องเชิด ก็มีแค่นี้ค่ะคานค่ะมีแค่นี้ค่ะ
เล่นกับใครไม่เล่น ไม่รู้ซะแล้วแข่งทีไรนะชนะทุกครั้งชนะทุกครั้ง
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
Journey the Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส ธนาคารออมสินมากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม ผลิตภัณฑ์มาสเตอร์ผู้นำความกระจ่างใส ชายโยมาสเตอร์ เครื่องดื่มน้ำหัวปลีกล้วย ผสมน้ำอินทผลัม ตรามอมมี่จูซี่ หากพูดถึงตราดใครๆก็คงดิ่งไปที่เกาะกันหมด แต่ใครจะรู้บ้างว่าที่เที่ยวบนฝั่งเองก็เจ๋งไม่แพ้กัน เริ่มจากขับรถมาจากกรุงเทพประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง แวะชมเหยี่ยวแดง พร้อมกินข้าวเที่ยงที่ร้านคนพัดถิ่น ก่อนจะไปต่อกันที่อนุสรณ์สถานยุทธนาวี เซลฟี่กับพระอาทิตย์ตกกันที่ประภาคารแหลมงอบ แล้วก็เช็คอินเข้าที่พัก เช้ามาก็มาต่อกันที่หาดทรายดำ ชมป่าชายเลน ทำสปาเท้าผ่อนคลายกันสักนิด จบท้ายด้วยการไปชมวิถีชีวิตกันที่บ้านน้ำเชี่ยว หากมีเวลาเหลือจะไปนอนเกาะช้างกันอีกสักคืนก็ได้นะ ไม่เลวเหมือนกัน
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาว
แล้วนี่คือชุมชนริมแม่น้ำจันทบูรณ์
ปวดใหญ่อีกแล้ว
โบสถ์พระแม่ปฏิสนธินิรมน หรือชาวบ้านก็จะเรียกง่ายๆว่าโบสถ์คริสต์เมืองจันทร์
ที่นี่มันสวยมากเลยอะติช่าแล้วก็แบบมีปลาเยอะมากมาย คุณลุงงอนคุณลุงงอนไม่งอนเต็มที่คุณอ้าวไม่ใช่คุณลุงพี่ชายปอขา
สุดหล่อ
ไปไปกันดีกว่าเดินเดินทางดีกว่าค้นค้นหาอะไรใหม่
ถึงเวลาเอาคืนแล้ว <laughs>
ออกไปลองพบ ออกไปตามหาชีวิตยังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้เที่ยวไป
เนี่ยถึงแล้วชายหาดบ้านชื่น
ว้า สวยมากเลยค่ะ
เนาะ ใจก็รู้สึกว่าชื่นบ้านใจเลย
ดีนะ <laughs> พี่จียอนรู้ไหมคะก่อนที่มันชื่อว่าบานชื่อเนี่ย
อืม
มันชื่อว่าอะไร
ไม่รู้
ชื่อมะโรอันนี้หนูก็ศึกษามาแล้วมีจุดเด่นนะ
อะไรนะชื่อมาโร
มะ มะโรอ่ะ
เฮ้ยทำไมแบบดูมันแบบไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาไทยเลยอ่ะ
เออไม่รู้อันนี้อันนี้ไม่รู้แต่ว่ามันมีจุดเด่นยังไงรู้ไหมคะ
ไม่รู้
จุดเด่นอะลองเอามือจับไปนะ ทรายอะ สังเกตว่ามันละเอียดมาก
โอ้ โอ
หาดบาน้ชื่นทรายจะละเอียดหน่อย
โอ้ละเอียดจริงๆเลยนี่
แต่มันจะนุ่มเท้าด้วยอ่ะแต่มันจะแบบว่า
อ๋อ ดี เราเซลฟี่กันไหม
โอเคโอเค
เซลฟี่กันเถอะ พี่ปออยู่ไหนอ่ะทำไมไม่เห็นพี่ปออ่ะ
เลซี่อยู่เลซี่อยู่
จริงเหรอพี่ปอยังไม่ตื่นอีกเหรอ เฮ้ยพี่ปอโทรมา
รับเลยรับเลยจะได้รู้อยู่ไหน
จริงเหรอ
อ่ะรับเลยค่ะ
แกล้งไม่หลับไหม
<laughs>
ฮัลโหลพี่ปอคะอยู่ไหนคะ ฮะ อ้าวพี่ปอ
ฮะ
อ้าว
ฮะเขาบอกอะไรอ่ะ
บอกว่าพี่ปอจะไม่มาหาพวกเราจนกว่าเราจะทำภารกิจเสร็จแต่ว่า นี่ไงมาแล้วไงเขาก็จะจับตามองด้วยกับโดรนอ่ะ โอ้
หรือว่าแอบอยู่แถวพุ่มไม้คอยติดตาม
อะไรของเขาอ่ะ นี่ภารกิจแรก เดินแบบ โอเคไหมโอเคนะคะ พี่ป๋อ ตกลงใครชนะ บอกมา อ้าวไม่บอก
ไม่บอกยังมองงงๆอีก
เฮ้ย เราควรแกล้งพี่ปอดีกว่าว่าไหม พี่ปอก็ไม่ออกมาสักทีเนี่ย
งั้นเราวิ่งจับโดรนลงน้ำให้เข็ดเลย เห็นนะเห็นนะ
โอ้ยนั่งแบบนี้ก็สบายจังนะ
เออ ภารกิจอะไรก็ไม่รู้แต่ละอย่างวิ่งไล่โดรนเดินแบบเออ
อ้าว พี่ปอส่งข้อความมา ฮะ ติช่า
ฮะ ใจดำ อ๋อพี่ปอ
หาดทรายดำเลยเหรอ โอ๊ย มาก็ไม่มา
ส่งโดรนมา
โอ
เท็กซ์มาเทคโนโลยีนะเขาไม่ได้แบบเขาไฮเทคเขาไม่ได้
้
low tech นะ
นั่นน่ะสิ ไปกันเถอะ
ไปไป
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลม
มันเย็นนะมันเย็นมันเย็นเนาะ
โอ้ยเย็นๆน่ะ
ฝนหรือลมหนา
หนูจะได้มีมือสวยๆ
อ๋อหายมา
วคว้าหัวใจแล้วไป
โอ้ยรู้สึกดีอ่ะ
เย็นไหม
กัน
แต่มัน Amazing มากตรงที่แบบมีที่เดียวในประเทศไทยอ่ะ
ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
เออ
Journey the Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย